คุณนารินดา คุณกำลังตั้งท้อง มีเด็กอยู่ในท้อง คุณจะบริจาคกระจกตาให้คุณกฤตินจริงๆเหรอครับ ไม่รอให้ลูกเกิดมาจะได้มองหน้าลูกก่อนเหรอครับ
ไม่ทันแล้วค่ะหมอ ฉันจะบริจาคตอนนี้
พี่สะใภ้ขอร้องเลยค่ะบริจาคกระจกตาให้พี่ชายฉันเถอะนะ ตั้งแต่พี่ชายฉันตาบอดผลประกอบการของบริษัทก็ดิ่งลงเหวเดือนหน้าบริษัทเราจะล้มละลายแล้ว บริษัทยังค้างเงินเดือนพนักงานอีกเป็นแสนคน ถ้าบริษัทเราล้มละลายในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้พี่ชายฉันกับครอบครัวเราทุกคนคงต้องติดคุก
นี่พีชอย่าคุกเข่าอย่างนี้สิลุกขึ้นมา
ไม่ค่ะฉันจะไม่ลุกขึ้น โรงพยาบาลบอกว่ามีแค่กระจกตาของพี่ที่เข้ากับพี่ชายฉันได้พี่สะใภ้ จะขอร้องเลยค่ะช่วยพี่ชายฉันด้วยช่วยครอบครัวเราด้วยนะคะพี่สะใภ้
พีชอย่าทำแบบนี้นะได้พี่ช่วย พี่จะช่วยเอง
พี่สะใภ้
ไม่เป็นไรนะ กฤติน นี่เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตนี้ ที่ฉันจะมองเห็นคุณแล้วนะ
น้ำหนึ่ง ใช่เธอหรือเปล่า
อืม
เธอมาได้ยังไงน่ะ
ฉันน่ะ ฉันมาอยู่เป็นเพื่อนคุณตอนผ่าตัดปลูกถ่ายกระจกตานะ
ดีจัง น้ำหนึ่งหลายปีมานี้ลำบากเธอคอยดูแลฉันตลอด แต่ เดี๋ยวฉันก็จะกลับมามองเห็นแล้ว ฉันคิดไว้แล้วว่า ฉันจะกลับมามองเห็นเมื่อไหร่ ฉันจะจัดงานแต่งงานที่ติดเธอไว้ก่อนเลย หลังจากนี้ ให้ฉันเป็นฝ่ายดูแลเธอไปตลอดชีวิตเลยนะ
ค่ะ
คนไข้เตรียมตัวนะครับ การผ่าตัดกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
แม่พี่มองเห็นแล้วเหรอ
ฉันมองเห็นแล้ว
ลูกแม่ ในที่สุดลูกก็มองเห็นแล้วลูกแม่ ลูกแม่
แม่ แม่ พีช น้ำหนึ่งล่ะ น้ำหนึ่งบอกว่า จะอยู่เป็นเพื่อนผมตอนผ่าตัดไม่ใช่เหรอ
พี่กฤษ พี่สะใภ้ บริจาคกระจกตาให้พี่ แต่การผ่าตัดล้มเหลว พี่สะใภ้กับลูกเสียทั้งคู่ค่ะ
ว่าไงนะ เธอแอบบริจาคกระจกตา ลับหลังฉันได้ยังไง
พี่กฤษ พี่กฤษ
กีด
พี่กฤษ
กี
พี่กฤษ
ด
คนไข้ยังไม่ฟื้นตัวไม่ควรที่เจอเรื่องสะเทือนใจนะคะ
สวัสดีครับคุณกฤติน
สวัสดีครับคุณกฤติน
ฉัน ใช้ตาเธอมาหกปี ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ วโรดมกรุ๊ปคงไม่มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นมาฉันจะตอบแทนเธอยังไงดี หกปีแล้ว ทำไมเธอถึงใจร้ายขนาดนี้ ไม่ยอมมาเข้าฝันฉันสักครั้งเลย หยุดรถ
ขอบคุณค่ะ ไว้กลับมานะคะ มันโถร้อนๆจากเตาเลยค่ะ แวะดูก่อนได้นะคะ
น้ำหนึ่ง โรงพยาบาลบอกว่าเธอไปจ่ายค่ารักษาถ้าเธอยังไม่จ่ายเงินเขาจะหยุดจ่ายยาให้แล้ว
อ๋อ จริงด้วย ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ตาเธอบอดมาหกปีแล้วนะ จะรักษาได้อยู่เหรอ ถ้ารักษาไม่ได้จริงๆก็ยอมแพ้เธอ เสียเงินเปล่าไม่พอ เธอยังแพ้ยาอีกดูหน้าเธอสิแพ้ยาจนหน้าเกลียดอัปลักษณ์ไปหมดแล้ว แม่หนูไม่ได้น่าเกลียดซะหน่อยหน้าของแม่หนูถูกนางฟ้าเจิมพิษมาตั้งหากแม่เป็นแม่ที่สวยที่สุดในโลก
หน้าหน้าน้ำอิง
ชิ
ป้าจุ๊บคะป้าช่วยดูแลลูกให้ฉันหน่อยนะคะ ฉันจะรีบกลับมา
ดูแล้ว แม่คะเดี๋ยวจะขายมันโถให้หมดก่อนแม่กลับมาค่ะ
จ้า ได้เลยจ้า
มันโถค่ะมันโถร้อนร้อนมันโถค่ะ เฮ้ย คุณอาซื้อมันโถไหมคะมันโถใบบัวมีสารเบต้าแคโรทีนกินแล้วช่วยบำรุงสายตา
มันโถนี่มีกลิ่นใบบัว นี่ ทำไมมันโถของเธอถึงมีกลิ่นใบบัวด้วยล่ะ
เพราะใบบัวดีต่อตาคุณไงคะ
เด็กจากไหนเนี่ยท่านประธานไม่กินอาหารข้างทาง
คุณอาอยากลองชิมสักชิ้นไหมคะ
ทำไมกลิ่นถึงคุ้นขนาดนี้ เป็นกลิ่นมันโถที่น้ำหนึ่งทำ น้ำหนึ่งตายไปหกปีแล้ว ฉันกำลังคิดเพ้อเจ้ออะไรอยู่เนี่ย หนูน้อย มันโถนี่เท่าไหร่ เอาเหมาหมดเลย
ทั้งหมดหนึ่งพันค่ะหนูจะใส่ถุงให้เดี๋ยวนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะคุณอาสุดหล่อ ขอบคุณค่ะคุณอา คืนเงินหนูมานะนั่นมันเงินหนูนะนี่มันเป็นเงินที่หนูช่วยแม่ขายมันโถนะคืนเงินหนูมา เด็กอย่างเธอน่ะเก็บเงินได้หรือไงฮะเงินของหนูนี่แม่เธอฝากให้ฉันดูแลเธอเงินนี่ก็ต้องเป็นของฉันสิยะคืนเงินหนูมานะนี่มันเงินของหนูนะ
โอ้ย วิ่ง
ท่านประธานครับไปกันเถอะที่บริษัทมีงานรอคุณอนุมัติอยู่อย่าไปสนใจเรื่องแบบนี้เลยครับ
ถ้าลูกของฉันกับน้ำหนึ่งได้เกิดมาคงอายุพอๆกับเธอแล้ว
เอ๊ะ
มาแย่งเงินเด็กแบบนี้ ไม่คิดว่ามันเกินไปเหรอ
คุณเป็นใครเนี่ยฉันเป็นคนดูแลเด็กคนนี้คืนเงินฉันมา
ใครก็ได้
เออนี่ออกไปนะ ปล่อยฉันนะ
ไม่เป็นไรแล้วเอาเงินมาคืนให้หนูแล้ว อย่าทำหายอีกล่ะ
ขอบคุณค่ะคุณอา คุณอาเป็นคนดีช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากหาเงินให้ได้เยอะๆจะได้รักษาตาให้แม่ซักผ้าทำอาหารหนูทำเป็นหมดเลย
เอ๊ะเด็กคนนี้นี่อย่าทำตัวได้คืบจะเอาศอกท่านประธานยอมเหมามันโถเธอก็ถือว่าใจดีมากแล้ว
คุณอาหนูดูว่าคุณอาเป็นคนรวยขอร้องแล้วค่ะให้หนูทำงานเถอะนะคะหนูต้องการเงินจริงๆขอร้องแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน กลัวหมาไหม
ไม่กลัวค่ะ
งั้นอาจจะให้หนูทำงานมาเป็นเพื่อนเล่นน้องหมาค่าจ้างวันละห้าพันดีไหม
ขอบคุณค่ะคุณอา
พาเธอกลับไปวงวโรดม ต่อไปให้เธอเป็นคนดูแลตินติน
ท่านประธานนั่นหมาที่คุณรักที่สุดเลยนะแต่จะเป็นหมาที่เคยเลี้ยงกับคุณน้ำหนึ่งอีกยกให้เด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้ามันไม่ค่อยรอบคอบหรือเปล่าครับ
กริดค่ะนี่ตินตินค่ะต่อไปเขาคือลูกของพวกเรานะ ฉันเป็นแม่ของตินตินส่วนคุณก็เป็นพ่อของตินติน
ไปกันเถอะ แปลกจังตินตินเป็นหมาที่ฉันกับน้ำหนึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก ไม่ค่อยเข้าใกล้คนนอก ทำไมถึงดูสนิทกับเด็กคนนี้จัง อาฝากตินตินกับหนูด้วยนะ ไปกันเถอะ
เออครับ
เช้าๆแบบนี้ต้องตื่นว่าเสียงหมาเห่าอีกแล้วตาเกรดแพ้ขนหมาแท้ๆยังจะเก็บหมาตัวนี้ไว้จนถึงเมื่อไหร่
แม่คะ ตินตินคือสิ่งสุดท้ายที่พี่สะใภ้ทิ้งไว้ให้กฤษนะมันสำคัญกับพี่กฤษมากนะคะ
ต่อให้นารินดาบริจาคกระจกตาให้ตากฤษแต่ตอนนี้เธอตายไปแล้วกฤษอยู่กับหมาตัวเดียวมาหกปีใช้ได้ที่ไหนกัน อายุอย่างเขาควรจะมีเมียได้แล้วไม่งั้นแม่จะได้อุ้มหลานปีไหนล่ะ
แม่ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะพี่น้ำหนึ่งคือผู้มีพระคุณของบ้านเราสำหรับหนูกับพี่กฤษคุณนายของวงวัดดมมีแค่พี่น้ำหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
เฮ้ย เด็กคนนี้นี่ ทำไมเด็กคนนี้ถึงหน้าตาเหมือนตากฤษจัง เหมือนจะเป็นลูกนอกสมรสของตากฤษ
คุณนายคะ เด็กนี่เป็นคนที่คุณชายจ้างมาเล่นเป็นเพื่อนมาค่ะ
ที่แท้พี่เลี้ยงหมาที่ตากฤษจ้างมานี่เองไม่ได้เรื่องเลย ฉันหงุดหงิดที่จัดการเจ้าหมานี่ไม่ได้อยู่พอดีเรียกไปให้คนจัดการซะ
ค่ะคุณนาย <laughs> นี่หนูน้อยเล่นมาตั้งนานคอแห้งหรือยังจ๊ะมาดื่มนมสักแก้วนะ
ขอบคุณค่ะ คุณป้าคะหนูขอเอากลับไปให้แม่ดื่มสักขวดได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วล่ะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณป้า
นี่หนูน้อยจ๊ะดอกไม้ในสวนน่ะไม่ได้รดน้ำมาแล้วหลายวันช่วยป้ารดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะ
งั้นไปกันจ้ะ
ตินตินหายไปไหนแล้ว ติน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 แกอยู่ไหน ตินติน ตินตินแกอยู่ไหน ติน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 แกอยู่ไหน คุณป้าตินตินอยู่ไหนล่ะคะ
นี่หนูน้อยหนูเป็นคนดูแลตินตินไม่ใช่เหรอคุณชายให้หนูคอยเฝ้ามันเอาไว้นะ
ตินตินหายไปแล้วคุณอาสุหล่อต้องโกรธมากแน่ๆ ตินติน อ้า ตินตินแกอยู่ไหน ตินติน
คุณนายคะจัดการตามที่คุณนายสั่งแล้วค่ะ
ไม่มีหมาตัวนั้นแล้วอีกไม่นานตากริดก็คงลืมผู้หญิงคนนั้นอีกไม่นานฉันคงได้อุ้มหลานแล้ว
ตินตินแกอยู่ไหน ตินตินแกอยู่ไหนนะตินติน
พวกเธอมีกันตั้งกี่คนแค่หมาตัวเดียวยังเฝ้าไว้ไม่ได้ ฉันจ้างพวกเธอไว้มีประโยชน์อะไร
กรีดแค่จะไปโมโหใส่คนใช้พวกนี้ทำไม แม่ว่านะคงเป็นยายเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้าที่แกพามานั่นแหละที่ทำหายตอนเด็กนั่นยังไม่มาอยู่ที่นี่หมาก็ยังอยู่ของมันดีๆพอเด็กนั่นมาปุ๊บหมาก็หายไปปั๊บ
พี่กฤษ พี่เด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาดูแลตินตินได้ยังไงอะ มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่สะใภ้ทิ้งไว้ให้นะคะ คุณอาหนูขอโทษค่ะ
กลับมาได้สักทีนะ ตินตินอยู่ไหน
ขอโทษค่ะคุณอาหนูไปรดน้ำดอกไม้ในสวนพอกลับมาตินตินก็หายไปแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจทำตินตินหายนะคะ
ในกระเป๋ามีเงินเยอะจังเลยค่ะ
ตายแล้วเด็กคนนี้คงไม่ได้เอาตินตินไปขายหรอกนะ ไม่งั้นจะมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ได้ยังไง
หนูไม่รู้นั่นไม่ใช่เงินหนู
ถ้าไม่ใช่เงินเธอแล้วจะไปอยู่ในกระเป๋าหนังสือของเธอได้ยังไง
กระเป๋าว่างอยู่ในบ้านตลอดหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าได้ไง
เธอคงไม่ได้รับเงินคนอื่นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วตั้งใจมาที่วงวโรดมว่าเอาตินตินไปขายหรอกนะใช่ไหมใช่ไหม
ตินตินเป็นหมาที่พี่สะใภ้ฉันเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กมันสำคัญกับครอบครัวเรามากใครก็แทนที่ไม่ได้ เธอกล้าคิดไปยุ่งกับตินตินได้ยังไงอะ
บอกฉันมา เธอเอาตินตินไปขายที่ไหน
หนูเปล่านะคะหนูไม่ได้เอาตินติน
อุตส่าห์สงสารเธอให้งานเธอทำ แต่คิดไม่ถึงได้ว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อเงินตั้งแต่อายุแค่นี้
หนูไม่ได้เอาตินตินไปขายจริงๆหนูสาบานด้วยชีวิตแม่หนูเลยว่าหนูไม่ได้ขายตินตินว่านะแม่เธอนั่นแหละที่สอนให้เธอออกมาขโมยของถ้าแม่เธอสอนเธอให้เป็นเด็กนิสัยเสียแบบนี้ได้แม่เธอก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก ห้ามว่าแม่หนูนะแม่ไม่ได้สอนให้หนูขโมยของแม่หนูเป็นคนดีที่สุดในโลกคุณห้ามว่าเขา
มัวแต่ดูแลคนตาบอดทั้งวันแทบจะเอาครึ่งชีวิตไปแลก ฉันว่าเธอน่ะรีบไปจากไอ้ตาบอดนี่แล้วแต่งงานกับผู้ชายรวยๆสักคนเถอะ
นี่หุบปากไปเลยนะห้ามพูดถึงเขาแบบนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเราจะไม่เช่าห้องนี้แล้ว
เธอ
คุณห้ามว่าเขา
คุณห้ามว่าเขานะ
ทำไมเธอถึงนิสัยเหมือนน้ำหนึ่งจัง คงแค่บังเอิญเท่านั้นแหละจะเอาเธอไปเทียบกับน้ำหนึ่งได้ยังไง ไล่เธอออกไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีก
คุณอาคุณอายังไม่จ่ายค่าจ้างวันนี้ให้หนูเลยนะคะคุณอาสัญญาแล้วว่าจะให้ค่าจ้างหนูห้าพันแม่หนูต้องใช้เงินไปค่ารักษาเยอะมากจริงๆ
เธอยังมีหน้ามาขอค่าจ้างจากฉันอีกงั้นเหรอ
เด็กหน้าไม่อายจริงๆทำหมาของเจ้านายหายยังกล้ามาทวงเงินอีกพวกเราไม่ให้เธอจ่ายเงินชดเชยก็ดีแค่ไหนแล้วเธอร้อนเงินขนาดนี้คงจะขายหมาไปจริงๆสินะ
พี่กฤษ ถ้าพี่สะใภ้ที่อยู่บนสวรรค์รู้ว่าตินตินถูกขายไปแล้วจะเสียใจแค่ไหนห้าพันพอยแม่จ่ายค่ารักษาครึ่งหนึ่งฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ <laughs> คุณอาขอร้องแล้วค่ะจ่ายค่าจ้าง
ฉันจะโทรหาพ่อแม่เธอเดี๋ยวนี้ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อแม่แบบไหนที่เลี้ยงลูกออกมานิสัยอย่างเธอได้
อย่านะอย่าโทรหาแม่นะคะเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงหนู
ฮัลโหลน้ำอิง
เสียแล้วโทรไม่ได้
<laughs> นี่เป็นมือถือที่แม่หนูให้เป็นของขวัญวันเกิดทำไมคุณอาต้องโยนมือถือหนูทิ้งด้วย ก็แค่มือถือเก่าๆฉันว่ามันพังตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ฟังฉันนะ อย่าคิดจะมาหลอกเอาเงินพวกเราอีกแค่ก้อนเหล็กโง่ๆมีแค่เธอนั่นแหละที่เห็นว่ามันมีค่า เธอหายมานานขนาดนี้แม่เธอยังไม่ตามหาเธอเลย ฉันคิดว่าแม่เธอคงไม่ต้องการเธอแล้วล่ะไม่มีทางแม่หนูไม่มีทางไม่ต้องการหนูแม่หนูรักหนูมาก
ขอโทษค่ะรบกวนหน่อยนะคะช่วยดูตำแหน่งของเด็กคนนี้บนมือถือนี่หน่อยว่าอยู่ที่ไหนนะคะได้ไหม
ถนนพระอาทิตย์หมายเลขแปดค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้ำอิง น้ำอิง น้ำอิง
ได้ไม่ดูทางหรือไง
เฮ้ยรีบเอาหมาไปก่อนถ้าฉันจะไม่ได้เงินนะไปถือสายยายนี่ทำไม
ที่หลังก็ระวังหน่อยไอ้หมาบ้านี่มานี่ คุณกิตตินภาพจากกล้องวงจรปิดบอกว่ามีรถตู้คันหนึ่งพาหมาออกจากคฤหาสน์ไปทางโรงเชือดครับ พันธุ์เดียวกับหมาที่คุณเลี้ยงเลย เราติดต่อโรงเชือดไปแล้ว แต่เราไปถึงช้าเกินไป หมาถูกฆ่าไปแล้วครับ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ต่อไปถ้าฉันไม่อยู่แล้วเตียนเตียนจะอยู่เป็นเพื่อนคุณเองพอคุณเห็นมันแล้วก็จะนึกถึงฉันไง
คนโง่ คุณจะไม่อยู่ได้ยังไง คุณไปที่ไหน ผมก็จะตามคุณไป เธอกล้า ฆ่าสิ่งสุดท้ายที่น้ำหนึ่งทิ้งไว้ฉันได้ยังไง วันนี้ ฉันจะสั่งสอนเธอแทนแม่เธอเอง เอาไม้มา
อย่านะ แม่จ๋า
หยุดนะอย่าแตะต้องลูกฉัน
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep.